เกิดอะไรขึ้นกับ map Fish ครับ map ที่เรานิยมเล่นกันเป็นประจำทุกวัน collab กับการ์ตูนดังต่างๆทำไมคนเล่นเหลือแค่นี้ครับผม นั่นเป็นเพราะว่า map นี้ครับ Steal A Fish เขาไม่นิยมตกกันแล้วครับเดี๋ยวนี้เขาขโมยเอาเลย <laughs> มาดูสิมันเล่นยังไง เรามีเท่าไหร่เนี่ย ล็อกบ้านฟรีด้วยโอเค1นาที ถ้าอยากได้แบบ24ชั่วโมงก็149 Robux เฮ้ยแต่ว่า map มันคุ้นๆไหม ผมว่าโครงสร้างแบบมันเหมือน Steal a Dead Rail นะครับผม ลางตุยอ่ะเพื่อนๆเวอร์ชันขโมย คล้ายๆกันอยู่นะครับ พื้นก็เป็นสไตล์เลโก้นะครับผมแบบนี้เลย เฮ้ย Baby Shark ไม่ใช่ปลาปากเลื่อยครับ Saw Shark เราเงินไม่พอ เราคงต้องเป็นทุงทุงทุงเวอร์ชันปลา กับปลาดาวไปก่อนนะครับ โอเคหมดแล้ว0 บาท <laughs> อะไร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 เบคอน เดี๋ยวเจอฝ่ามือพิฆาตนี่ดูครับ <laughs> ปกติ map อื่นมันจะไม่ถือถุงมือแบบนี้นะครับ แต่ว่าแบบนี้ถือแบบนี้เลย พอหวดก็จะแบบนี้ <laughs> น่ารักดีครับ ทุกคนดูนี่นางเงือกครับผม <laughs> น่ารักนะครับ เรา rebirth ใช้อะไรมั่งเนี่ย ใช้เต่า1ตัวกับเงินเงินพอแล้วขาดเต่าไปหาเต่าจากไหนดี บ้านหลังนี้มีไหมเอ่ยโอ้โหปากกระเบนแล้วไม่ล็อกบ้านแบบนี้ ขอยืมไปแป๊บหนึ่งได้ไหมเอ้าทำไมขโมยไม่ได้อะหลังนี้ก็ได้ โอ้โหล็อกไว้24ชั่วโมง <laughs> รอพรุ่งนี้ค่อยกลับมาขโมยก็แล้วกันนะครับ ตีไป เอาหลังนี้ก็ได้ครับผมเรียบร้อย โอเค ได้มาแล้วได้มาแล้วหูยตัวใหญ่ โอ้ย ตีไหมเนี่ยเพื่อน โอ้โห ถ้าเพื่อนไม่ตีนะเมื่อกี้ได้แล้วนะครับผม เฮ้ย นี่ไงเต่าได้แล้วครับ โอเค มาถึงเวลา rebirth ใจเย็นเพื่อน ใจเย็นเพื่อนอย่านะอย่านะ เขาก็น่าจะต้องการเต่าเหมือนกันหรือเปล่านะครับผมเราสกัดไปก่อนครับ ต่อไปน้องปูกับทาราเลโลครับผมเราปลดล็อกในส่วนของปืนแล้วนะครับ มาดูกันอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้คือเดโมกอร์กอนเวิร์บ <laughs> เดโมกอร์กอนก็มาเงินไม่พอ 10K เราจะต้องฟาร์มก่อนนะครับ rebirth ขั้น 2 ก็จะได้ถุงมือทองคำขั้น 3 เป็นปืนขั้น 4 เป็นถุงมือ diamond ขั้น 5 เป็นปืน diamond ขั้น 6 เป็นถุงมือ ขั้น 7 อันนี้เป็นปืนช็อตไฟฟ้าหรือเปล่า ขั้น 8 เป็นผ้าคลุมล่องหนแล้วก็ข้ามเอาขั้น 9 ไปไหนวะเนี่ย ข้าม 9 มา 10 เลยนะครับ เดี๋ยว 9 หาย ผมได้แล้วครับ น้องปูกับน้องฉลามอย่านะเพื่อน <laughs> เพื่อนก็จะลาดอย่างเดียวเลยนะครับ โอเค rebirth ไป พอเรา rebirth แล้วมันหายไปเฉพาะตัวที่ rebirth นะ อันนี้ดีนะครับผม ตัวไหนที่ไม่ได้ใช้ก็คือไม่หายนะครับ ลองหน่อยนะ ยิงเฮ้ย ปืนดีกว่าลางตุย เนี่ย ปืนยิงแล้วไม่ว่าวนะครับผมคือกดยิงไปตรงไหนมันก็ไปตรงนั้นนะครับ ตาม cursor เมาส์ของเราเลยผมว่าเนี่ยดี มันทำให้เราขโมยง่ายขึ้นนะครับผมถ้าเรายิงแม่นๆนะ ลองซูมหน้าจอแบบนี้สิ ยิงได้ไหม เป็นมุมมองบุคคลที่1ครับ เหมือนเราเล่นเคาน์เตอร์ ยิงไป ยิงไป ยิงไปโอ้เบคอนอยู่เฉยๆขอร้องโอเคโดนสักที rebirth ขั้นถัดมาเลยนะครับผมโอเคต่อไปใช้เจ้าฉลามฟันเลื่อยครับกับเจ้าปลานิวเคลียร์เราก็จะปลดล็อกถุงมืออย่างเดียวถุงมือ diamond นะครับผมที่เหลือส่วนใหญ่แล้วแบบนี้มันจะเน้นไปที่ passive มากกว่า item ขโมยน้อยบ้านใครไม่รู้ครับเปิดโล่งเลยผมขอแล้วกัน <laughs> ฟังทุกคำด้วย <laughs> ได้นั่นน่ะได้นั่นน่ะโอเคเรียบร้อยขโมยได้แล้วครับผมเมื่อกี้เขามัวแต่ combo กันไม่ยอมไปล็อกบ้านสักทีนะครับ <laughs> สงสัยโดนตันมั้งเจ้าของบ้านเอ้าเดี๋ยวเจ้าของบ้านไม่ล็อกเหรอ เจ้าของบ้านไปไหนวะเนี่ยงั้นต่ออีกตัวเลยนะครับ <laughs> โดนตันรัวๆหรือเปล่าผมไม่รู้นะเราได้มาตัวที่2ป่ะตัวที่3ต่อเลยยังอยู่ไหมหรือออกไปแล้วอ้าวยังไม่ออกแล้วก็ยังไม่ล็อกหมดบ้านแน่งานนี้ <laughs> มาเร็วเพื่อนมาเร็ว ผมหมดเงินไป2 ล้านเพื่อตัวนี้ครับเมื่อกี้ ยื้อแย่งฉุดกระชากลากดึงกันเฮ้ยมันมาแล้วมาแล้ว เร็วดิ <laughs> กว่าจะเข้าบ้านได้น้ำตาจะไหลโอ้เจ้าของบ้านมันมาแล้วตีไปโอเคสกัดไว้สกัดไว้สกัดไว้อีกทีหนึ่งโอเคเตรียมตัวยิงไปยิงไปเฮ้ยยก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 โอ้โห ช้าไปนะครับผมไม่ได้ เราจะต้องเร็วกว่านี้ครับมันไม่มี item อะไรล็อกเลยอะทุกคนมันมีแต่ปืนกับถุงมือ <laughs> จริงๆมันควรจะมี item อะไรเอาไว้ล็อกศัตรูสักนิดหนึ่งนะครับผู้พัฒนาครับเราต้องทำให้เจ้าของบ้านมันโกรธทำให้เจ้าของบ้านมันโกรธเจ้าของบ้านโอเคเจ้าของบ้านมันโดนแล้วเรายกเลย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 ไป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 ล็อกบ้านก่อนเพื่อนไปล็อกบ้านก่อนเอาโดนนะโดนนะเฮ้ยจุกจุกหลบจุกหลบจุกหลบมาจุกหลบจุกหลบ <laughs> โดน โดนนะเอ้ยกูโอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ยังไม่หลุดยังไม่หลุดโอ้ยแต่ยกไม่ได้ครับประตูมันล็อกเรายกไม่ได้เอาบ้านเราเปิดนี่ว่าใช่ไหมเอ้ยยังบ้านเราเหลือ20 วิ <laughs> เอาออกไปแล้วอันนี้เหมือนเราเริ่มใหม่จากศูนย์ของแท้เลยนะครับผมยกได้ไหมยกได้ไหมโอ้โหอ๋อมันติดความสามารถปลานะครับผม unstealable ครับเพื่อนๆก็คือขโมยไม่ได้นะครับพอขโมยไม่ได้เจ้าของบ้านมันก็เปิดโล่งไว้แบบนี้เลยเอาตัวนี้ก็ได้วะเอาไปแล้วขายทิ้ง <laughs> แอบเนียนไว้รอเวลา เจ้าของบ้านอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยอย่าไปยืนแบบนั้นดิ เจ้าของบ้านนั่นไงเจ้าของบ้านมาแล้วเห็นหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวมันก็ไปสแปมเหยียบย้ำๆเราก็เข้าบ้านไม่ได้นะครับ คือจริงๆมันจะต้องแบบนั่นไง มันจะต้องแอบเนียนแบบนี้นะครับผมเพราะว่าแบบนี้มันไม่มีอะไรล็อกหรือว่า warp เข้าไปด้านในไงเพื่อนๆเพราะฉะนั้นการที่จะเข้าไปยกได้นี่ยากมากนะครับผมหมึกยักษ์ราคา50 ล้านครับเรามี3 ล้านนะครับผมยังไม่ได้ rebirth สักทีเลยเพื่อนๆปลาเจ้านิวเคลียร์เนี่ย 2.7 ส่วนเจ้านี่ไม่มาสักทีสวยงามครับผมเราได้ระดับ legend ครับเพื่อนๆแล้วก็เป็น unstealable ด้วยนะครับไม่ต้องกลัวคนขโมยผมควรซื้อไหมเนี่ย5 ล้านเลยนะครับผม แต่ในระหว่างที่รอปลาก็จัดมาครับเพราะรู้สึกว่าออกเข้าใหม่นี่ไม่หายใช่ป่ะ map นี้ข้อดีก็คือออกเข้าใหม่ไอเทมไม่หายนะครับแล้วก็กระบอกใหม่มันต้องแรงกว่ากระบอกเก่าอยู่แล้วครับเพราะว่าราคาต่างกันหลายเท่าครับดูนะยิงเบคอนไป <laughs> ถึงไหมถ้ายิงจากตรงนี้ไปนู่นเพื่อนๆดูนะถึงไหมโอ้ถึงด้วยโอ้โห cooldown ก็พอๆกันเลยนะครับผมโดนไปเด้ <laughs> เฮ้ย นี่มัน เกลาดอสจากโปเกมอนนะครับผมโอ้โห ติด buff มาด้วยนะครับ Unstealable แต่ว่าผมเงินไม่พอมันต้อง95ล้านนะครับจะไปหาจากไหนเนี่ยหลังนี้ก็แล้วกันถ้างั้นน่ะหลังนี้ยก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 โอเคสวยเหยียบเลยไหมเบคอนเหยียบดิเหยียบดิโอเคเบคอนกลับไปเหยียบแล้วนะครับอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวฝากกันด้วยนะเพื่อนฝากกันให้ด้วยฝากกันให้ด้วยจะได้แล้วครับผมเรียบร้อยได้กระเบนมาครับ เอามาฟาร์มเงินก่อนทุกคนผมได้ combo ต่อเนื่องแล้วนะครับผมก็คือเรายิงพกไปก่อนนะครับหรือไม่ก็ยิงปืนยาวไปก่อนก็ได้นะครับผมเดี๋ยวดูนะแต่ว่าต้องรอเขายืนนิ่งๆนะครับ <laughs> ถ้าวิ่งอย่างนี้ยิงยากนะครับผมมันยิงได้อยู่แต่ว่ามันยิงยากโอเคโดนไปนะครับจากนั้นซ้ำเอาวาร์ปหนีแล้วกันยิงไป โอเคล่วงมาแล้วก็ซ้ำไปอีกครับผมเรียบร้อยแล้วก็ตีไปอีกตีไปโอเคโดนไปโอเคสวยแล้วก็ยิงไปโดนแบบต่อเนื่องครับรัวๆเลยตัวรัวโอเคเฮ้ยทำไมผมไม่เอาตัวนี้วะเฮ้ยไม่เป็นไร <laughs> ยกไปแล้วเอาคืนไม่ได้นะครับผมฝากคุ้มกันด้วยเพื่อนฝากคุ้มกันด้วยนะเรียบร้อยได้ตัวฟาร์มมาอีกหนึ่งตัวครับเอาไหมเอาไหมเอาไหมฮะเอาไหม <laughs> อันนี้ปืนถีบหรืออะไรเนี่ยกระเด็นมาอย่างไกลเลยโอ้โหโดนลุมด้วย2 ลุม 1ได้อยู่มาครับมาครับผมตีไปไม่ให้เข้าบ้านไม่ให้เข้าบ้านโอ้โหกระเด็นมานี่เลยนะครับผมอย่าให้เขาเข้าบ้านนะครับมาดิกระเด็นไป <laughs> เอามาดิครับผม warp มาก็โดน warp มาก็โดนเอา warp มาได้เรื่อยๆนี่หว่าลืมไปมัน warp ได้เรื่อยๆนะครับไม่มี cooldown มาสักทีตัว rebirth มานี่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 อย่าอย่าอย่าศึกสงคราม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 มานี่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 เข้าไปเข้าไปเข้าไปเร็วเร็วเร็วกลับเข้าไปกลับเข้าไป <laughs> อะไรวะเดี๋ยวมันต้องโดนปืนยิงมันจะได้กระเด็นไกลๆเอ้า อะไรอ่ะโอ้ยเงินหมดโอ้โห อดเลย rebirth ได้ไหมอ่ะแต่ว่ายัง rebirth ได้อยู่นะครับงั้นก็รีไปต่อไปต้องการน้องหลามนะครับเมกาโลดอนเรามีแล้วเพราะก่อนหน้านี้ไปขโมยเข้ามา <laughs> เราก็จะได้ปืนแช่แข็งแล้วเพื่อนๆแต่ว่าเอาพอแค่นี้ก่อนนะครับผมขอไปฟาร์มก่อนครับ map นี้มันขโมยยากยาก